จริงๆแล้วเราเป็นห่วงหลายๆอย่างนะคะ อันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องเวลาที่มีวิกฤตในชีวิตนะคะ เช่นคู่ของเราเนี่ยอาจจะประสบอุบัติเหตุหรือว่าป่วยหนักหรือเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราต้องการที่จะเป็น คู่สมรสของเขาในการที่จะเข้าไปดูแลแก้ไขปัญหา แต่ว่าถ้าเกิดว่า เราไม่ได้เป็นคู่สมรสนะคะ ไม่ว่าจะหน่วยงานไหนๆหรือสถานการณ์ไหนๆจะมองเราเป็นแค่เพื่อนคนหนึ่ง อย่างเช่นถ้าเกิดว่าโชคร้ายมากถึงขนาดเสียชีวิตเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถที่จะเป็นผู้ไปรับศพได้ในฐานะคู่สมรส อันนี้จะเป็นเรื่องที่ทุกข์ใจมากเลยนะคะ เราไม่ได้มองการแต่งงานเป็นเพียงแค่ ความหวือหวาดอกไม้สีชมพูเท่านั้น แต่นี่คือการที่ต้องการที่จะดูแลกันไปในช่วงระยะที่ลำบาก แล้วก็ ในยามแก่เฒ่าด้วย
ค่ะที่ผ่านมานี่เคยมีการเรียกร้องหรือว่าติดต่อไปยังผ่านหน่วยงานไหนอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
มีเหมือนกันค่ะ มีบางท่านที่ไป ขอจดทะเบียนแล้วก็ไม่สามารถที่จะรับการจดทะเบียนก็ไปเรียกร้องนะคะ ทำให้ตอนนี้ก็มีสสบางท่านในรัฐสภานะคะ ได้รวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การขาดสิทธิ์ในการจดทะเบียนสมรสนะคะ แล้วก็มีการเสนอขึ้นมาเป็นเรื่องของการ มีกฎหมายที่เรียกว่าพรบคู่ชีวิตนะคะ ซึ่งอันนั้นก็มีเนื้อหาที่ดีในระดับหนึ่ง เรายังไม่แน่ใจว่า เนื้อหาสุดท้ายที่จะเสนอเข้าสภาจะเป็นอย่างไร เราก็จะต้องติดตาม แต่ที่ดีมากๆก็คือว่าเป็นการ เปิดศักราชใหม่ของการมองประเด็นชีวิตคู่ค่ะ ว่าสังคมไทยมีมากกว่าแค่คู่ชายหญิง คือความเป็นจริงมันมีอยู่แล้ว แต่กฎหมายยังมองไม่เห็น หรือว่ายังไม่ได้มีเข้าไปในเรื่องของกฎหมาย แล้วก็สิ่งที่เราอยากจะได้ก็คือว่าคู่ สมรสชายหญิงได้รับอะไร เราก็อยากจะได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสวัสดิการสังคม ไม่ว่าจะเรื่องของการทำนิติกรรม ไม่ว่าจะในเรื่องของการดูแลกันและกันนะคะ แล้วก็เงื่อนไขของการจดสมรสที่มีอยู่เนี่ย เป็นอย่างไร เราก็ต้องการเงื่อนไขแบบเดียวกัน คือไม่ต้องมาเพิ่มอะไรพิเศษ ถ้าคู่เขาสามารถเดินเข้าไปแล้วขอให้ทางอำเภอจดทะเบียนให้ได้ เราก็ต้องการได้รับสิทธิ์อันนี้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะมันจะช่วยลดปัญหาอุปสรรคในชีวิตนะคะ